BMW X5 งบ 3 ล้านเอาอยู่ คันนี้ X5 30 DM Sport ราคาเพียง 3 ล้านต้นๆ และคันนี้ X5 45 EM Sport ราคาไม่ถึง 3 ล้าน โอ้ยอยากได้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  สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ RI Review นะคะ ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้ RI มากับรถ BMW SUV ไซส์ใหญ่ ๆ เลยนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนเพราะว่าราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ BMW X5 ค่ะ และไม่ได้มาคันเดียวด้วยนะ งานนี้นี่มีมาให้เลือก 2 รุ่น 2 คันเลยนะคะ ตอนนี้ในสต็อกเรานะคะ มีรถ BMW มือ 2 รุ่น X5 เนี่ยให้คุณเลือกถึง 5 คันเลยนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลกับปลั๊กอินไฮบริดค่ะ นี่ข้างๆ RI คันนี้นะคะ นี่คือรถ BMW X5 30 DM Sport ค่ะ คันนี้นะคะราคาดีดีราคาเพียง 3,90,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่ชอบเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลของเราตอนนี้นะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นค่ะ ต้องไวค่ะ และด้านข้างอีกคันหนึ่งคันนี้โอ้โห หล่อถูกใจค่ะ แบบนี้ต้องจัดเลยนะคะ นี่ BMW X5 45 EM Sport ค่ะ เห็นคันนี้แล้วรู้สึกหวั่นไหวอ่ะหล่อมากหล่อเกิน หล่อจนอยากรีวิวนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอเอาคันนี้มารีวิวให้ได้ชมก่อนนะคะสำหรับรถปลั๊กอินไฮบริดค่ะ นี่คือ X5 45 EM Sport นะคะ เป็นรถปี 2020 ค่ะ ไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 83,000 โลค่ะ มาพร้อมกับ BSI คุ้มครอง 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 โลค่ะ warranty ไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดปี 2025 ค่ะ และราคาของคันนี้โหถ้าบอกไปนะ คุณผู้ชมต้องรีบจองเลยอะ่ะ เพราะว่ายังไงก็ต้องโดนค่ะ คันนี้ราคาดีไม่ถึง 3 ล้านบาทค่ะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ คันนี้ราคาเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยูโรป้ามอเตอร์ขอมอบส่วนลดให้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจค่ะ ติดต่อทักไลน์มาเลยนะคะ ลดให้เลยทันที 100,000 บาทค่ะ X5 45 EM Sport คันนี้นะคะ เหลือเพียง 2,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 289 นะคะ คุณจะได้ขับ BMW X5 45 EM Sport คันนี้เลย แล้วก็หล่อมากด้วยนะคะ ดูสิคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะ เจ้าของเดิมมีแต่งหล่อมาเพิ่มแล้ว คุณไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะสำหรับ X5 คันนี้ มาเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันค่ะ BMW X5 45 EM Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมรหัสตัวถัง G05 ค่ะ แน่นอนดีไซน์ภายนอกสปอร์ตดุดันนะคะ ภายนอกสีขาว เสริมหล่อด้วยชุดแต่ง M Sport และชุดแต่งรอบคันนะคะ คันนี้เนี่ยจะโดดเด่นด้วยกระจังหน้านะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับสีดำเลยตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Active Air Stream ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็มาพร้อมกับกล้อง Surround View 360 องศาด้วยค่ะ ระบบไฟหน้านะคะเป็นแบบ Adaptive LED ค่ะ ปรับตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัย มาพร้อมระบบปรับการทำงานไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และไฟตัดหมอกคู่หน้า LED ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะคะ และชุดตกแต่ง M Aerodynamic ค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของ BMW X5 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3,000 ซีซี 3.0 ลิตร Twin Power Turbo จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Steptronic ค่ะ และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน X-Drive 4 ล้อนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถทำพละกำลังสูงสุด 113 แรงม้า และเมื่อรวมการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะคะ X5 คันนี้จะให้พละกำลังสูงสุดถึง 394 แรงม้าเลยล่ะค่ะสำหรับในโหมดไฟฟ้าล้วนนะคะ วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 80 กิโลเมตร และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ความเร็วสูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ บริเวณด้านข้างมาพร้อมกับล้ออัลลอย M ขนาด 21 นิ้วลาย wide spoke แบบสลับสีค่ะ และกระจกมองข้างมาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยนะคะ ประตูก็รองรับระบบ Comfort Access ค่ะ และเป็นประตูแบบ soft close ด้วย ชุดการตกแต่งค่ะ ขอบประตูขอบหน้าต่างนะคะ rack หลังคาจะเป็นสีดำเงา Black High Gloss และเสริมหล่อด้วยชุดแต่ง M Sport ค่ะสำหรับส่วนท้ายของ BMW X5 โดดเด่นด้วยไฟท้ายนะคะ สวยงามเลยนะคะคันนี้ แล้วก็มีกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ด้านล่างท่อคู่แยกซ้ายขวาค่ะ ฝาท้ายนะคะ รองรับระบบ Contactless Tailgate ด้วยค่ะ นี่เปิดออกมานะคะ จะแยกเป็น 2 ชิ้นมีด้านบนกับด้านล่างนะคะ ซึ่งตัวรถเนี่ยก็จะมีความสูงก็สามารถที่จะปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถได้ด้วยนะคะ ก็จะมีปุ่มมาให้นะคะ สามารถที่จะปรับได้เลยอย่างอายนะคะ เป็นคนตัวเล็ก ก็สามารถที่จะปรับให้รถเนี่ยลดระดับลงต่ำลงนะคะ เพื่อที่จะสามารถยกของใส่ท้ายรถได้อย่างสะดวกค่ะ ภายในห้องเก็บสัมภาระของ X5 แน่นอนว่าใหญ่กว้างนะคะ แล้วก็จุของได้เยอะมากๆ กระเป๋าเดินทางนะคะ 3-4 ใบใส่ได้เลยนะ ไซส์กลางนะคะ หรือจะใส่ไซส์ใหญ่ก็ได้ นอกจากนี้นะคะ ก็พับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะทำให้ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ จะสามารถวางเต็นท์วางถุงกอล์ฟก็ได้สบายเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW X5 คันนี้นะคะ ดีไซน์สปอร์ตค่ะ แผงคอนโซลนะคะ สีดำ แล้วก็มีตกแต่งด้วยลวดลายนะคะ ตัดขอบโครเมียม และแต่งด้วยไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีนะคะ ที่คุณชื่นชอบได้เลยค่ะสำหรับเบาะนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ เบาะดีไซน์สปอร์ตนะคะ นุ่มและนั่งสบายนะคะ โอบกระชับด้วย เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี lumbar support มาให้ด้วยนะคะ ฝั่งผู้ขับขี่มี memory 2 ตำแหน่งค่ะ การอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่คันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนัง M Sport นะคะมี Paddle Shift มาให้ค่ะ ฝั่งซ้ายควบคุม Cruise Control ฝั่งขวาควบคุมระบบ Entertainment ค่ะ ซึ่งสะดวกมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้เขามี Head Up Display มาให้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยนี้โดยที่ดูจากหน้าจอนี้นะคะ ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนก็ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยค่ะสำหรับหน้าจอเรือนไมล์คันนี้นะคะ ขนาดใหญ่เลยนะ เป็นหน้าจอ ID7 นะคะ ที่แสดงข้อมูลต่างๆ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ค่ะสำหรับจอ iDrive ก็ขนาดใหญ่นะคะ 10.25 นิ้ว และคันนี้นะคะสามารถควบคุมการใช้งาน iDrive นะคะ ด้วยระบบทัชสกรีนนะคะ หรือควบคุมผ่านปุ่ม iDrive ก็ได้นะคะ แล้วก็รองรับคำสั่งงานด้วยมือและคำสั่งงานด้วยเสียงด้วยค่ะ
Wow.
และคันนี้นะคะก็ฟังเพลงเพราะด้วยนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงลำโพงรอบทิศทาง Harman Kardon ค่ะ คันนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะแอป My BMW สะดวกมาก ๆ เลย แล้วก็สามารถที่จะรองรับมัลติมีเดียไม่ว่าจะเป็นฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับ Navigation นะคะ search หาจุดหมายปลายทางของคุณได้เลยค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยค่ะ คันนี้ก็มาพร้อมกับ Driving Assistant นะคะ ซึ่งจะมีระบบแจ้งเตือนต่างๆนะคะ เมื่อคุณขับขี่บนท้องถนนนะคะ และระบบแอร์ค่ะ เป็นแบบ 4 โซนนะคะ ด้านหน้าแยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ ช่องใส่ของด้านหน้าค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่อง ซึ่ง 2 ช่องนี้นะคะ สามารถที่จะเซตตั้งค่าอุณหภูมิแก้วน้ำของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น รักษาอุณหภูมิความเย็นนะคะ หรืออุ่นแก้วให้มีความร้อนอยู่ตลอดนะคะ หากเดินทางไกลก็สามารถที่จะดื่มเครื่องดื่มสุดโปรดของคุณนะคะ แล้วก็ขับขี่ไปด้วยได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะคันนี้ก็จะมีช่องสำหรับวางโทรศัพท์มือถือมาให้ด้วยรองรับ wireless charge มีช่องเสียบ USB มาให้อีก1ช่องนะคะสำหรับระบบเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะสำหรับโหมดการขับขี่ค่ะคันนี้นะคะ ก็เป็นรถ Plug-in Hybrid สามารถเลือกปรับโหมดนะคะ ให้เหมาะสมกับการใช้งานได้เลย หากคุณนะคะขับรถในเมืองเนาะขับไปที่ทำงานอย่างนี้นะคะ หรือว่ารับส่งลูกไปโรงเรียนนะ ก็สามารถที่จะเลือกขับโหมด Electric นะคะ เป็นโหมดไฟฟ้าล้วนเพื่อที่จะ save นะคะ แล้วก็ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือขับโหมด Adaptive นะคะ โหมด Hybrid ก็ได้ หรือหากเดินทางไกลนะคะ ก็จะมีโหมดสปอร์ตนะคะ ที่ช่วยให้คุณขับสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ และก็มีโหมด Battery Control มาให้อีกด้วยค่ะ และอย่างที่บอกไว้คันนี้มาพร้อมกับกล้อง Surround View 360 องศาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะมีภาพรอบคันนะคะ ที่จะอำนวยความสะดวกหากคุณต้องนำรถเข้าช่องจอดต่างๆนะคะ และนอกจากนี้ก็มาพร้อมกับระบบช่วยขับถอยหลังอีกด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ X5 คันนี้นะคะ ด้านบนก็ยังมาพร้อมกับปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS นะคะ หากคุณเดินทางต่างจังหวัดนะคะ แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถกดปุ่มนี้ติดต่อเจ้าหน้าที่ของ BMW ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และหากอยากจะชมวิวด้านนอกนะคะ ด้านบนก็จะมาพร้อมกับหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ เชื่อมตั้งแต่ห้องผู้โดยสารด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลย สามารถที่จะเปิดรับวิวด้านนอกได้ด้วยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างมากๆ แล้วดูเบาะสิคะเรียบเนียบเลยนะคะเนี่ยมาลองนั่งกันได้เลยนั่งสบายจริงๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะอำนวยความสะดวกครบครันเลย มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังนะคะ ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็มีแอร์มาให้ที่บริเวณเสาทั้งสองข้างอีกด้วย เย็นฉ่ำทั้งรถแน่นอน และนอกจากนี้นะคะ ก็มีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ ซ้ายขวาเลยค่ะ สามารถที่จะเดินทางไกลได้เลยนะคะ บังแดดสบายๆ นอนหลับได้เลย แล้วก็หากมีโทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถที่จะชาร์จแบตได้ด้วยนะ นี่เขาก็จะมีช่องสำหรับเสียบ Type C มาให้นะคะ ด้านหลังเบาะให้อีก 2 ช่องนะคะ ก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้เลยค่ะ แล้วก็ชมวิวด้านนอก โอ้ยอยากจะเดินทางกับครอบครัวด้วยรถ BMW X5 จังเลยค่ะ สบายจริงๆ หล่อสปอร์ตถูกใจไหมคะ BMW X5 45 EM Sport คันนี้นะคะ สีขาวแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งเพิ่มเติมรอบคันเลยนะ ดุดันมาก ๆ เลย แล้วก็ออปชันต่างๆนะคะ จัดเต็มนะ กล้อง surround view 360 องศา หลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ภายในห้องโดยสารอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ นั่งสบายแน่นอนคุ้มค่ามาก ๆ เลยสำหรับ X5 คันนี้ ในราคาไม่ถึง 3 ล้านบาทค่ะ ราคาเพียง 2,990,000 บาท และท่านที่สนใจนะคะที่รับชม YouTube นี้อยู่นะคะ Europa Motor ก็มอบส่วนลดพิเศษให้เลยนะ 100,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 2,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบก็มาเลยค่ะ Europa Motor สาขาตลิ่งชันนะคะ เปิด Google Map Search มาได้เลย หรือทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้ค่ะ เอาล่ะก่อนจากกันไปค่ะ ฝากติดตามช่องทางต่างๆของ Europa Motor ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะคะ YouTube และ TikTok ค่ะ รับรองว่าปีนี้อาจะเตรียมรถ BMW สวยๆ ราคาดีๆ มาให้คุณได้เป็นเจ้าของกันแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ